ที่บูธบ๊อชนะครับมีกิจกรรมพิเศษนะครับซื้อสินค้าครบ 8,000 บาทนะครับในบูธบ๊อชอะไรก็ได้นะครับได้สิทธิ์ 8,000 บาทได้1เหรียญผมจะเอาเครื่องตัวนู้นนะครับ ตู้นี้นะครับมือไม่อ่อนนะแค่คีบไปโดนก็พอนะครับป้าบ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วปึ๊บ ได้สว่านไร้สายครับ CSB 120 Li นะครับรับกลับบ้านไปเลยสบายนะครับนี้ง่ายๆซื้อครบ 8,000 บาทได้1เหรียญมาร่วมสนุกกัน